กัมมุนา วัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ย้อนเวลากลับไปเมื่อ 30 ปีที่แล้ว เรื่องราวของป้าพรกับลุงหวัด สองผัวเมียที่อยู่กินกันมาเนิ่นนาน ผ่านไปถึง5 ปี ป้าพรแกก็เกิดตั้งท้อง แต่ก่อนที่ป้าพรจะตั้งท้อง ก็ได้ไปหาพระรูปหนึ่งซึ่งเป็นพระที่ทั้งคู่มีความเลื่อมใสศรัทธามาก แกมีชื่อว่าหลวงพ่อกก ซึ่งหลวงพ่อกกผู้นี้เป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องการดูดวง หรือการทำนายทายทักเป็นอย่างมาก นมัสการเจ้าค่ะหลวงพ่อ
ว่าไงอ่ะพร
คือว่าหนูจะมากราบเรียนถามหลวงพ่อเจ้าค่ะ
ถามกูเรื่องอะไรอ่ะ
ก็เรื่องที่หนู อยู่กินกับพี่หวัดเขามาตั้งนานหลายปีแล้วว่า ก็ยังไม่ตั้งท้องสักทีนะเจ้าค่ะหลวงพ่อ
มึงเกิดวันที่เท่าไหร่วะเนี่ย
เกิดวันที่ 17 มีนา ปี 29 เจ้าค่ะ
เดี๋ยวกูดูดวงให้แป๊บหนึ่ง
หลังจากนั้นหลวงพ่อกกก็เริ่มดูดวงให้กับพระพร
โอ้มึงไม่ต้องกลัวหรอก ไม่เกินสิ้นปีนี้มึงได้ข่าวดีแน่นอน มึงจะตั้งท้องแล้วก็เป็นลูกผู้หญิงเว้ยฮะอีพร
อุ๊ยกราบขอบพระคุณเจ้าค่ะหลวงพ่อจริงหรือเปล่าเจ้าค่ะที่ว่าอีฉันจะท้องอ่ะ
จริงกูไม่โกหกหรอกไปะ มึงกลับบ้าน ไปเตรียมฉลองกันได้เลยถ้ากูดูให้แล้วอ่ะยังไงก็ไม่พลาดเว้ย
เจ้าค่ะหลวงพ่อ หลังจากนั้นป้าพรก็เดินทางกลับบ้านมาหาลุงหวัด แล้วก็พูดเรื่องราวทั้งหมดที่หลวงพ่อกกแกได้ทำนายทายทักออกมา พี่หวัดพี่หวัด อะไรเหรอจ๊ะพร คือว่าหลวงพ่อ ท่านทำนายว่าปีนี้เราจะมีลูกด้วยกันนะจ๊ะพี่ หลวงพ่อท่านจะรู้ได้ยังไงอ่ะพี่พูดแบบนี้อีกแล้วนะเนี่ยพี่พูดเหมือนพี่ไม่เชื่อหลวงพ่อเขาเลยอ่ะ เอาละเอาละพี่เชื่อก็ได้แต่ว่า พรกับพี่จะมีลูกกัน มันก็ขึ้นอยู่กับพี่และพรจะทำอะไรอย่างว่ากันไม่ใช่เหรอ ก็ใช่นะสิพี่เพียงแต่ว่าที่หลวงพ่อพูดออกมามันก็เป็นขวัญและกำลังใจ เอาเป็นว่าพี่ก็ทำบ่อยๆก็แล้วกันนะ มันจะได้ท้องตามที่หลวงพ่อท่านพูดเอาไว้อะ ท่านจะได้แม่นสมใจฉันยังไงล่ะจ๊ะพี่ เอ้า ตกลงหลวงพ่อแม่นหรือพี่ต้องพยายามกันแน่จ๊ะ ก็ทั้งสองอย่างอ่ะ ได้จ้ะ ถ้าอย่างนั้นพี่จะลงมือทำลูกให้พรเดี๋ยวนี้แหละ รอแป๊บนะจ๊ะคนดี อุ๊ยพูดก็ไม่พูดเปล่าอ่ะทำเสียงเซ็กซี่ทำตาเจ้าชู้ด้วยอ่ะเร็วๆก็แล้วกันพรน่ะอยากมีลูกจะแย่แล้วว่า และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ลุงหวัดก็ตั้งหน้าตั้งตาทำอะไรอย่างว่ากับป้าพรแทบไม่ว่างเว้นแต่ละวัน และสุดท้ายทั้งคู่ก็ได้รับข่าวดีตามที่หลวงพ่อกก ท่านได้ทำนายทายทักเอาไว้ไม่มีผิดเลยทีเดียว พี่หวัด ฉันท้องจ้ะพี่ ฮะ ท้องแล้วเหรอ จ้าฉันไม่สบาย2 วันนะฉันสงสัยว่าฉันเป็นอะไร ฉันก็เลยไปหาหมอ หมอตรวจอย่างละเอียดยิบเลยอะฉันท้องจ้ะพี่ ดีใจเหลือเกินนะ โอ้โหสุดยอดเลย ถ้าอย่างนั้นเราอะต้องรีบไปกราบหลวงพ่อนะ หลวงพ่อท่านแม่นเหลือเกินน่ะ ถ้าเกิดว่าเรื่องเนี้ยไม่เกิดขึ้นกับพี่ พี่ไม่เชื่อแน่นอนน่ะ จ้าถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวฉันน่ะจะไปไหว้หลวงพ่อ พี่ไปด้วยกันนะจ๊ะ จ้าพร หลังจากนั้นป้าพรกับลุงหวัดก็เดินทางไปหาหลวงพ่อกกที่วัด นมัสการเจ้าค่ะหลวงพ่อ
ว่าไงอ่ะมึงสองคนน่ะ มีอะไรวะ หน้าตาตื่นเชียว
หลวงพ่อครับ คือว่าที่หลวงพ่อทำนายเอาไว้ว่า พรกับผมจะมีลูกกันภายในปีนี้มันเกิดขึ้นแล้วครับ พรตั้งท้องครับหลวงพ่อ
บ้ากูบอกแล้วไง <laughs> แม่นเกินกูมันไม่มีหรอก มึงออกมาจะได้ลูกผู้หญิง เอาละ กูจะอวยพรให้มึงสองคนก็แล้วกัน โอเพียง ขอให้โชคดีมีชัยก็แล้วกันนะพวกมึง
ครับหลวงพ่อ ผมกราบขอบพระคุณหลวงพ่อมากนะครับ เจ้าค่ะหลวงพ่อ ถ้าเกิดว่าลูกอีฉันคลอดเมื่อไหร่อ่ะ หลวงพ่อตั้งชื่อให้ด้วย แล้วก็ดูดวงให้ลูกด้วยนะเจ้าค่ะ
ไม่ต้องห่วงหรอก อีเด็กคนนี้เกิดมา มีกูเป็น backup ดวงดี จะโชคดีมีชัยตลอดเส้นทางชีวิตเอาด้วยฮะไม่เชื่อก็คอยดูสิว่าพวกมึง
ครับหลวงพ่อ ผมเชื่อแล้วครับ
เอาละกลับบ้านไปได้ละ อีพรกำลังท้องกำลังไส้ พักผ่อนมากๆ กินอาหารให้มีประโยชน์ด้วยนะ รู้หรือเปล่า
เจ้าค่ะหลวงพ่อ หลังจากนั้นป้าพรกับลุงหวัดก็เดินทางกลับบ้าน จนเวลาผ่านไปอีก7 เดือนเห็นจะได้ป้าพรก็คลอดลูกออกมา เป็นเด็กผู้หญิงหน้าตาน่าเกลียดน่าชังเหลือเกิน อ้วนท้วนจ้ำม่ำและป้าพรก็เอาเด็กน้อยคนนี้ไปมอบให้กับหลวงพ่อกกเป็นผู้ตั้งชื่อให้ หลวงพ่อกกแกตั้งชื่อจริงเด็กผู้หญิงคนนี้ว่าวิไลและก็ตั้งชื่อเล่นว่าน้องจอย พร้อมยังทำนายทายทักให้อีกด้วย
ลูกมึงนี่เกิดวันดีจริงๆนะเนี่ยอีพรไอ้หวัด
เกิดวันดีไงครับหลวงพ่อ ใช่เจ้าค่ะ ดียังไงเจ้าค่ะ
ลูกของมึงเนี่ยเกิดดวงที่เรียกว่าดวงเมียน้อยรู้หรือเปล่า
อะไรนะหลวงพ่อ ลูกกับผมจะกลายเป็นเมียน้อยเหรอครับ
ใช่ ลูกมึงจะกลายเป็นเมียน้อย จะต้องตกร่องเมียน้อย จะไม่สามารถมีผัวเป็นของตัวเองได้ หากแม้ว่าฝ่าฝืนดวงชะตาฟ้าลิขิต ก็อาจจะมีอันเป็นไปได้อีพรไอ้หวัด มึงจำไว้นะ
หลวงพ่อเจ้าคะ แล้วแบบเนี้ยจะสามารถลดหย่อนผ่อนปลนให้ลูกอีฉันน่ะมีดวงชะตาที่ปกติเหมือนเด็กผู้หญิงคนอื่นเขาได้บ้างหรือเปล่าล่ะเจ้าคะ
ไม่มีหรอก ถ้าข้าดูเอาไว้แล้วอ่ะทุกอย่างมันก็ต้องเป็นไปตามนั้น ลูกเองอ่ะจะต้องเกิดมาเป็นเมียน้อย แถมตอนเด็กๆอ่ะยังต้องอีแลดแต๊ดแต่ไปกับคนนั้นที ไปกับคนนี้ที จะสร้างความปวดหัวน่ารำคาญใจให้กับพ่อแม่อย่างมึงสองคนที่สุด ไม่เชื่อก็คอยดูสิวะ
จริงหรือเปล่าครับหลวงพ่อ หลวงพ่อไม่ได้พูดเล่น ให้ผมกับเมียขวัญเสียหรอกนะครับ ใช่เจ้าค่ะ หลวงพ่ออย่าพูดเล่นแบบนี้นะเจ้าค่ะ
กูเป็นเพื่อนมึงสองคนหรือไงเนี่ยฮะจะพูดเล่นยังไงอ่ะมึงสองคนเคยพากูไปดินเนอร์ เคยพาไปดูหนังหรือไงอ่ะถึงบอกเป็นเพื่อนเล่นกัน ความจริงทั้งนั้นน่ะเนี่ยพอกูพูดความจริงมึงสองคนผัวเมียก็รับไม่ได้ แต่คอยดูอ่ะจะเป็นอย่างที่กูพูดทุกสิ่งทุกอย่าง
แล้วน้องจอยจะเอาชีวิตรอดได้หรือเปล่า เขาจะประสบความสำเร็จในชีวิต จะสามารถสร้างเนื้อสร้างตัว จะสามารถอยู่รอดปลอดภัยในสังคมที่เห็นแก่ตัวได้หรือเปล่าเจ้าค่ะหลวงพ่อ
ไม่รู้อะเรื่องนั้นข้าไม่รู้ รู้เพียงแต่ว่าลูกมึงสองคนน่ะจะกลายเป็นเมียน้อย คอยถึงเวลานั้น ก็ค่อยมาแก้ไขกันเอา ไป กลับไปได้ละ
ครับหลวงพ่อ เจ้าค่ะ
หลังจากนั้นป้าพรกับลุงหวัดก็เดินทางกลับบ้าน ทั้งคู่ต่างหน้านิ่วคิ้วขมวด หน้าตาเศร้าสร้อย ต่างทอดถอนใจ พอรู้แล้วว่าอนาคตของน้องจอยจะต้องตกดวงเมียน้อย จะต้องแย่งผัวชาวบ้านเขา โธ่พร พี่ไม่นึกเลยว่าลูกของเราโตขึ้น จะต้องเป็นเมียน้อยเขา จะต้องตกร่องแย่งผัวชาวบ้าน พี่เสียใจเหลือเกินอ่ะ
ใช่จ้ะพี่วัด ฉันไม่อยากให้ลูกของเราเป็นแบบนั้นเลยอ่ะ ถ้าทำแบบนั้นลูกของเราก็จะต้องถูกสังคมประณาม จะต้องทำให้ครอบครัวคนอื่นเขาแตกแยก ฉันไม่รู้จะเอาหน้าไว้ที่ไหนดีจ้ะพี่วัด
โธ่เอ้ย เอาละเราก็เลี้ยงลูกของเราต่อไปก็แล้วกัน ยังไงซะ ก็ยังคงมีหลวงพ่อโก๊กอยู่เคียงข้างเรา หากแม้ว่ามีปัญหาใหญ่น้อยโผล่เข้ามา หลวงพ่อท่านก็คงจะเมตตา คงจะผ่อนหนักเป็นเบาให้เราสองคนผัวเมียนะจ๊ะพร
ใช่จ้ะพี่วัด หลังจากนั้นเวลาก็ล่วงเลยผ่านไป จากวันก็กลายเป็นเดือน จากเดือนก็กลายเป็นปี และจากปีก็กลายเป็นหลายๆปีครับทุกผู้ฟัง จนตอนนี้น้องจอยเด็กน้อยน่ารักแรกเกิด อายุก็ล่วงเลยมาถึง 14-15 ปีได้ แถมน้องจอยยังเป็นเด็กที่ค่อนข้างดื้อไม่ค่อยเชื่อฟังพ่อแม่สักเท่าไหร่ แถมยังมีนิสัยห้าวๆชอบไปเที่ยวกับเด็กผู้ชายรุ่นราวคราวเดียวกันแทบไม่เว้นแต่ละวัน สร้างความหนักอกหนักใจให้กับป้าพรและก็ลุงหวัดเป็นอย่างมาก ดูผิวเผินน้องจอยจะออกแรดๆชาวบ้านชาวช่องก็ต่างนินทาน้องจอยสารพัดว่าน้องจอยคงจะไม่พ้น18 ปีแน่นอนจะต้องมีผัวหรืออาจจะท้องก่อนแต่งนั่นเอง ด้วยความเสียใจบวกกับความคิดมากป้าพรจึงได้เดินทางไปหาหลวงพ่อก๊กที่วัดโดยไม่ได้บอกลุงหวัด นมัสการเจ้าค่ะหลวงพ่อ
ไปไงมาไงวะพร ไม่เจอตั้งนานนะมึงอะฮะ
ก็กุ้มอกกุ้มใจเจ้าค่ะลูกสาวว่าแรดเหลือเกินหลวงพ่อ
อีจอยกูก็บอกแล้วว่าลูกมึงมันแรด มึงไม่ต้องไปคิดอะไรมากมายเยอะแยะนะ เอาเป็นว่าคอยดูเถอะเดี๋ยวลูกมึงอะชะไปชะมาตกล่องป่องไหนก็ไม่รู้อะสุดท้ายมันก็ต้องตกร่องดวงเมียน้อย มึงไม่ต้องคิดเยอะคิดแยะหรอกขอให้มันน่ะเอาตัวรอดได้เลี้ยงดูพ่อแม่ได้แค่นี้มึงสองคนก็ต้องพอใจแล้วรู้หรือเปล่าฮะอีพรบอกผัวมึงด้วยไม่ต้องคิดมากไอ้วัดอะ
โธ่หลวงพ่อจะไม่ให้คิดมากได้ยังไงอะ ลูกของอีฉันน่ะ ก่อนที่จะเป็นตัวเป็นตน อยู่ในท้องของแม่หลวงพ่อก็รู้ทุกสิ่งทุกอย่างจนหมดสิ้นขนาดเกิดเป็นเพศไหนหลวงพ่อก็รู้เนี่ยลูกเริ่มโตเป็นสาวนิสัยก็แลดแลดอีแลดแตดแต่ ชอบไปเที่ยวกับผู้ชายรุ่นราวคราวเดียวกันแทบไม่เว้นแต่ละวันเลยเจ้าค่ะ
ฮ่าฮ่า ก็กูบอกแล้วยังไงเล่าฮะเชื่อกูหรือยังอ่ะหน่อยตอนที่กูพูดให้ฟังตอนนั้นน่ะสองคนผัวเมียมึงก็ชักสีหน้าไม่พอใจ กูก็รู้ตั้งแต่นั้นแล้วเป็นยังไงล่ะไม่พ้นคำกูเลยใช่หรือเปล่าล่ะอีพร
ใช่เจ้าค่ะหลวงพ่อแล้วแบบเนี้ยจะทำยังไงดีแล้วเจ้าค่ะ กลัวเหลือเกินน่ะกลัวมันจะหนีตามผู้ชายเจ้าค่ะ ชาวบ้านชาวช่องก็นินทาสารพัดสารเพ ไม่รู้จะเอาหน้าไว้ที่ไหนแล้วว่าหลวงพ่อ
มึงไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยอีพร บอกผัวมึงด้วยไม่ต้องคิด ลูกมึงอะยังไงก็เป็นเมียน้อยชาวบ้านชาวเมืองเขาพูดยังไงก็จริงอย่างที่เขาพูดนั่นแหละลูกมึงก็แรดเองอะฮะทำใจนะไม่ต้องคิดเยอะยังไงลูกมึงอะก็เมียน้อยแน่นอน <laughs> ไปกลับบ้านมึงได้ละกูจะจำวัดไว้ See you again tomorrow
เจ้าค่ะหลวงพ่อ
ป้าพรเดินทางกลับบ้านด้วยความเศร้าโศกเต็มหัวใจ ซึ่งในขณะที่ป้าพรเดินทางกลับมาถึงบ้านจอยก็นั่งซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์เพื่อนผู้ชายแล้วก็กลับมาถึงบ้านจอยก้าวเท้าลงจากรถป้าพรจึงเรียกจอยให้เข้าไปนั่งคุยกันในบ้าน
จอยมาหาแม่หน่อยลูก จะแม่ แม่มีอะไรเหรอจ๊ะ จอยไปมีอะไรกับผู้ชายคนอื่นเขาเยอะแยะมากมายใช่หรือเปล่าลูก ไม่ใช่นะแม่ฉันน่ะไม่ได้มีอะไรกับใครเลย แล้วทำไมแต่งตัวโป๊เหลือเกินน่ะกางเกงก็สั้นเสื้อก็เอวลอยเป็นเสื้อกล้ามด้วยลูก เห็นสะดือจุ่นสะดือดำๆอ่ะไม่อายเขาหรือไงอ่ะ โธ่แม่วัยรุ่นก็แต่งตัวอย่างนี้แหละฉันไม่ได้มีอะไรกับใครนะจ๊ะแม่ฉันน่ะเพิ่ง15 ปีเองอ่ะแน่ลูกแต่หลวงพ่ออ่ะท่านทำนายเอาไว้ว่ามึงจะต้องเสียตัวจะต้องอีแลตแต่แต่ไปกับผู้ชายเยอะแยะมากมายชาวบ้านชาวช่องก็นินทามึงนะจอย โธ่แม่ชาวบ้านจะนินทาอะไรก็ช่างเขาสิที่ฉันไปอ่ะฉันก็ไปกับเพื่อนฉันฉันไม่ได้สนอกสนใจเรื่องอย่างว่าเลยนะแม่แล้วหลวงพ่ออ่ะท่านนินทาอะไรฉันแม่ ไม่ใช่นินทาลูกหลวงพ่อท่านทำนาย ก็นั่นน่ะละแม่ของที่มาไม่ถึงเขาเรียกนินทาทั้งนั้นแหละ ฉันน่ะไปติวหนังสือที่บ้านเพื่อนและฉันแต่งตัวแบบเนี้ยฉันก็ไม่ได้เพิ่งแต่งนี่ตอนเด็กๆฉันก็แต่งไม่เห็นว่าแม่จะเป็นอะไรเลย พอฉันโตเป็นสาวขึ้นหน่อยแม่ก็กลับมาคิดมากอะแม่ก็ใช่ไงลูกก็หลวงพ่อเขาทำนายเอาไว้อะว่ามึงจะต้องเสียคนและสุดท้ายก็จะตกไปเป็นเมียน้อยเพราะดวงเกิดของมึงเป็นดวงเมียน้อย จะต้องไปทำให้ครอบครัวอื่นเขาแตกสาแหลกขาดนะลูก โธ่แม่มันเป็นแค่คำทำนายนะจ๊ะแม่แม่คอยดูฉันน่ะจะต้องเรียนสูงๆจะเลี้ยงดูพ่อเลี้ยงดูแม่ให้ไม่น้อยหน้าใครเลยนะจ๊ะ จริงหรือเปล่าวะจอย จริงจ้ะแม่ แล้วแม่ก็ไม่ต้องคิดเลยนะ ว่าฉันจะไปอีแลดแต๊แต่จะไปนอนกับใครอ่ะ ฉันไม่สนใจเรื่องนั้นหรอกแม่ ถึงหลวงพ่อจะทำนายทายทักยังไงอ่ะ มันก็เป็นแค่การคาดเดาของแก แกไม่รู้ไม่เห็นจริงๆหรอกแม่ มันเป็นเรื่องอนาคตของฉัน ฉันตั้งหากแม่ ที่จะลิขิตชีวิตตัวเอง ถ้าเกิดว่าวันนี้ฉันไม่เรียนหนังสือ ฉันมีผัว ฉันก็ต้องมีลูกอย่างที่หลวงพ่อเขาพูด แต่ถ้าตอนนี้ฉันตั้งอกตั้งใจเรียนหนังสือ มุมานะไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก ฉันก็เชื่อเหลือเกินจ้ะแม่ ว่าฉันน่ะจะประสบความสำเร็จในชีวิตฉัน แม่ไม่ต้องเชื่อฉันนะ จ้าลูก แม่จะเชื่อหนู แม่จะไม่สนใจปากชาวบ้านชาวช่องเขา แล้วแม่ก็จะไม่ไปปรึกษาเรื่องนี้กับหลวงพ่ออีกแล้ว ไปเต็มที่ก็แค่ไปทำบุญนะลูกนะ จ้ะแม่ และตั้งแต่นั้นมาป้าพรก็ไม่เคยเอาเรื่องของน้องจอยไปเล่าให้หลวงพ่อก๊กฟังเลย และน้องจอยก็เรียนจบชั้นม.3 จากม.3 เธอก็ต่อม.ปลาย พอจบม.ปลาย จอยก็เรียนต่อชั้นมหาวิทยาลัย แถมน้องจอยยังเป็นหน้าเป็นตาให้กับพ่อแม่อีกด้วย เพราะว่าน้องจอยเอนทรานติด มหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของประเทศไทยนั่นเอง ป้าพรกับลุงหวัดดีอกดีใจมาก เอาเรื่องราวดังกล่าวไปเล่าให้หลวงพ่อก๊กฟัง หลวงพ่อเจ้าคะ อีจอยลูกอีฉันน่ะ มันเอ็นฐานติดมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งประเทศไทยเลยนะเจ้าคะหลวงพ่อ
เออ มันจะเรียนจบอะไรก็ช่างมันน่ะ สุดท้ายมันก็ต้องเป็นเมียน้อยเขาอยู่ดีอ่ะ ยังไงก็ต้องตกล่องเมียน้อยฮะ ไม่เชื่อพวกเองก็คอยดู อีกไม่นานหรอก
แต่ว่าที่หลวงพ่อทำนายเอาไว้อะว่าอีจอยมันจะไปอีแลดแต๊แต่กับผู้ชายคนอื่น สุดท้ายก็เรียนไม่จบ แล้วก็จะไปเป็นเมียน้อยเขาก็ไม่เห็นจริงเลยนี่เจ้าคะ
โอ้ย มึงพูดแบบนี้แสดงว่ามึงลบหลู่ครูบาอาจารย์อย่างกูสิวะอีพร มึงหาว่ากูดูดวงไม่แม่นใช่หรือเปล่าเนี่ย หน่อย มึงสองคนนี่ แค่ลูกเอ็นทานติด หน่อย คอชูคอชันเป็นกิ้งก่าเลยนะพวกมึง
อีฉันก็แค่มาบอกหลวงพ่อ หลวงพ่ออย่าโมโหเลย ถ้าอย่างนั้นอีฉันกลับก่อนก็แล้วกันนะเจ้าคะ ไปพี่หวัดกลับเถอะ
ผมกลับก่อนนะครับหลวงพ่อ
ไปกลับไปเลย พวกมึงสองคนผัวเมีย ต่อไปเนี่ยไม่ต้องมาหากูแล้วนะ ถ้าไม่เชื่อ ถ้าเชื่อเมื่อไหร่ก็ค่อยมา เอาเป็นว่าอีจอยเป็นเมียน้อยเมื่อไหร่ ค่อยกลับมากราบตีนขอขมากูก็แล้วกัน ไม่อ่ะ อีฉันไม่เชื่อ อีฉันเชื่อลูกอีฉันน่ะ ไปกลับบ้านกันพี่หวัด แล้วก็เป็นเรื่องจริงอย่างที่ป้าพรแกพูดเอาไว้ครับ จอยเรียนจบมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของประเทศไทยด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่งหลังจากที่เรียนจบมาแล้วก็เข้ารับข้าราชการครูเป็นหน้าเป็นตาให้กับพ่อแม่และคนในหมู่บ้านอย่างเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวเพราะหลังจากที่จอยเรียนจบเป็นครูอยู่ที่โรงเรียนประจำจังหวัด จอยสร้างคุณงามความดีให้กับจังหวัดและสังคมอย่างเยอะแยะมากมายไม่มีใครที่ไม่รู้จักจอยเลยในตอนนี้ทุกคนต่างแซ่ซ้องสรรเสริญถึงคุณงามความดีที่จอยได้ทำ ไม่ว่าจะทำประโยชน์กับโรงพยาบาล วัด โรงพักรวมไปถึงมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนที่เรียนดีแต่ยากจนด้วย ชีวิตของจอยได้ดีก็เพราะตัวเธอเอง ไม่ได้เกี่ยวกับโชคชะตาฟ้าลิขิตหรือคำทำนายจากใครที่ไหนเลย และในเวลาต่อมาจอยก็ได้แต่งงานกับผู้ว่าราชการจังหวัดซึ่งผู้ว่าคนนี้ครองตัวเป็นโสดมาเนิ่นนานไม่ได้มีลูกเมียอย่างที่หลวงพ่อก๊กท่านได้ทำนายทายทักเอาไว้ และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาชีวิตของลุงหวัดป้าพรแล้วก็จอยพวกเขาทั้งสามคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขครับ ฝากฝ่ายของหลวงพ่อก๊กหลังจากที่ไม่ค่อยมีลูกศิษย์ลูกหาเข้ามาให้แกทำนายทายทักเหมือนกับเมื่อก่อน หลวงพ่อก๊กแกก็เศร้าๆซึมๆแต่ก็ไม่ได้ถึงกับอาลัยอาวรณ์อะไรมากมายนักแกก็ยังคงรอให้ลูกศิษย์ลูกหาของแกมาทำพิธีรอให้พวกเขาเหล่านั้นให้แกทำนายทายทักเรื่องราวต่างๆเหมือนกับเมื่อก่อนที่ผ่านมา แต่แล้ววันหนึ่งก็ถึงคราวซวยของหลวงพ่อก๊กเข้าจนได้ครับ พอเมื่อวันนั้นหลวงพ่อก๊กไปหาหมอที่โรงพยาบาล ไปอีท่าไหนก็ไม่อาจจะทราบได้ เกิดมีโจรเข้าไปขโมยของในกุฏิของแกจนหมดสิ้น ทั้งโทรทัศน์ทั้งพัดลมทั้งตู้เย็นเครื่องอำนวยความสะดวก รวมไปถึงทรัพย์สินเงินทองที่แกเก็บซ่อนเอาไว้เนิ่นนานหลายสิบปีก็หายวับไปกับตาโดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่าโจรร้ายเหล่านี้เข้ามาก่อการได้ยังไงในเวลากลางวันแสกๆพอหลวงพ่อก๊กแกรู้แล้วว่าแกหมดตัวจากการยกเขาแกก็เอาเรื่องราวดังกล่าวไปแจ้งตำรวจที่โรงพัก
โยมฉันมาแจ้งความอ่ะ ของฉันหาย
อะไรหายบ้างเหรอครับหลวงพ่อ
ก็มีทีวีพัดลมตู้เย็นน่ะข้าวของเครื่องใช้ของที่มีค่าทั้งหมดทั้งสิ้นเลยในกุฏิของฉันน่ะไอ้พวกโจรร้ายมันเอาไปทั้งหมดเลยอะโยม
เอาหลวงพ่อแล้วที่วัดน่ะไม่มีใครอยู่เลยเหรอครับ
ก็ไม่มีใครอยู่อ่ะพระลูกวัดก็ไปกับฉันไปที่โรงพยาบาลพร้อมกันน่ะ คุณตำรวจพอจะสืบทราบได้บ้างหรือเปล่าว่าใครเป็นคนเอาของของฉันไปอ่ะ
ก็ต้องค่อยๆสืบดูครับหลวงพ่อ ต้องหาดูพยานหลักฐาน แล้วก็ต้องไปดูที่ที่เกิดเหตุด้วยนะครับหลวงพ่อ
เอาแล้วโยมจะไปเมื่อไหร่อ่ะ รีบหน่อยสิฉันร้อนใจนะของฉันหายทั้งทีอ่ะฉันอยากจะรู้ว่าใครเอาไปอ่ะ
และดูเหมือนว่านายตำรวจคนนี้จะรู้ว่าหลวงพ่อกกแกมีความชำนาญเรื่องการทำนายทายทักเรื่องการดูของหายและก็เรื่องการดูดวง แกจึงได้ถือวิสาสะพูดกับหลวงพ่อกกว่า หลวงพ่อครับ ถ้าเกิดว่าหลวงพ่อรีบอยากจะหาตัวคนร้ายเร็วๆ หลวงพ่อทำไมถึงไม่ใช้วิชาดูดวงของหลวงพ่อ ดูว่าใครเป็นขโมยเอาของของหลวงพ่อไป เหมือนอย่างที่หลวงพ่อดูดวงให้กับลูกศิษย์ลูกหาคนอื่นเขาล่ะครับ เวลาคนอื่นของหายหลวงพ่อยังเห็นทำนายทายทักได้แม่นยำ แล้วก็รู้ได้ว่าโจรขโมยคือใคร แต่ทำไมพอหลวงพ่อเกิดเหตุด่วนเหตุร้ายมีขโมยขโจรย่องกุฏิของตัวเองทำไมหลวงพ่อถึงช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยล่ะครับ หลังจากที่หลวงพ่อกกฟังนายตำรวจหนุ่มพูดจนจบ น้ำตาของแกก็ล่วงผลอยลงมาทันทีแกร้องห่มร้องไห้ออกมาอย่างน่าเวทนาที่สุด ส่วนสาเหตุของการร้องไห้สาเหตุของความเศร้าโศกเสียใจ ผมคิดว่าท่านผู้ฟังทุกท่านคงรู้ครับว่าทำไมแกถึงร้องไห้และทำไมแกถึงเสียใจ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีครับ